หลังนู้นก็คือไม่มีที่นอนไงถ้าหลังนี้คือมันมีที่นอนมีครัวอันนู้นมีจะครัวให้
อืม
มีครัวมีห้องน้ำ ห้องน้ำเปิดประทุน
ผม
อันนู้นส่วนใหญ่จะเป็นเปิดประทุนส่วนใหญ่จะกางเปนอนกันนะ
คือตอนนี้รอขายปลาอยู่ครับก็เลยมานั่ง คุยกับพี่ตูนนะครับเจ้าของ แพนะที่ว่าจะพาไปตกปลาได้ครับก็เมื่อกี้คุยไปแล้วนิดนึงครับ ก็คือว่าพี่ตูนเนี่ยมีบริการให้เช่าแพพาไปตกปลาครับก็มีหลังใหญ่ตรงนู้นนะเพื่อไว้ใครสนใจมาติดต่อพี่ตูนไปได้ครับเพราะอยู่แค่เมืองกาญเองใกล้ๆนะพี่นะ
ครับ
พี่ตูนลองบอกเบอร์ไว้หน่อยก็ได้อะเผื่อมีคนสนใจ
ครับ เบอร์ก็082ครับ
อ่า
3558979ครับ
นี่ครับเขาบอกว่าการันตีว่าได้ปลาแน่นอนแต่ว่าจะได้มากได้น้อยเท่านั้นนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันต้องดู สภาพน้ำ
ต้องดู อ่า
ขึ้นน้ำลงแล้วก็
อ่า
อากาศฝนตกหนาวอะไรเงี้ยโดยกระทันหันอ่ะปลามันจะหยุด มันจะไม่กินเบ็ด
อ๋อ อ๋อแต่ว่าถ้าติดต่อมาก่อนนี่พี่ก็จะ
ได้ครับประมาณ
ประมาณการเลยว่ามันมีปลาไหมปลาแล้วจะหมายไหนก็คืออยู่แถวไหนอะพี่หมายพี่อะ
อ่าฮะ ใช่ครับ หมายพี่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะสมัยนี้มันต้องอาศัยตามกระชังปลาครับ
อ๋อ เขาก็จะอนุญาตให้เป็นบางกระชัง
ก็ไม่เชิงครับบางที่เขาก็ไม่อนุญาตครับ
ก็ต้องให้คนพื้นที่พาไปอย่างว่าอืม
ครับ ต้องแบบเคยไปอยู่เขาคุ้นหน้าคุ้นตาหรือรู้จักเขาบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะพออาศัยได้
อ๋อ ไม่ใช่เหวี่ยงเบ็ดปลาในกระชังนะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> อยู่ใกล้ๆกระชัง
แค่ไปอยู่ใกล้ๆแต่คือตกใกล้ๆบริเวณกระชังแต่คือไม่ได้ตกในกระชัง
อ่าโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ใส่ปลานะ
ครับ อันนี้เป็นที่ขังปลาก็เนี่ยเมื่อก่อนใช้หาปลานี่ครับ
อ่า
ลงค่ายลงเบ็ดอย่างเงี้ยครับแต่นี่
อ่าได้หมดเลย
เมื่อก่อนนะหาแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็คือมันมีเวลาว่างมากก็คือทำแพได้ขึ้นมานะว่าไปแล้วก็คือไปพักรอเฝ้าตรงนั้นเลยครับ
อ่าเข้าใจแล้ว
อันนี้ก็คือทำที่ขังปลาพอได้มาก็มันจะตัวใหญ่ก็เลยต้องขัง
อ๋อ เดี๋ยวเอาสรรพคุณก่อนพี่ตูนได้เยอะใหญ่สุดกิโล
ก็ จะเป็น ปลากดคังอะตัวประมาณ30 โลครับ
อืมนี่
25 โลอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นไซส์ๆไปคือว่าง่ายๆคือไม่ต่ำกว่า7-8 โล
นี่นี่
10 กว่าโลขึ้นแล้วก็
นี่
ที่ได้มากก็คือพวก10 กว่าโล
โอ้โหเป็นไงครับสนใจไหมสนใจก็ติดต่อพี่ตูนนะให้เบอร์ไว้แล้วครับเดี๋ยวก็ผมคงมีโอกาสนะก็คือว่าถ้าพี่ตูนเขาจะไปตีอวนหรือว่าอะไรเงี้ยเกี่ยวกับดูปลาไปดักปลาคังปลาบึกผมอาจจะอาศัยพี่เขามาดูนะจะมาขอถ่ายคลิปเพื่อนๆก็จะได้เห็นพี่ตูนนะฝีมือพี่ตูนจริงๆครับแต่วันนี้พี่ตูนไม่ว่างพี่ตูนมีนัดแล้ว <laughs> พี่ตูนมีนัดตกปลาแล้วแต่ผมก็มีนัดไปยิงปลาก็เลยไม่เจอกันนะ
ที่รวมๆนะครับ
พี่ตูนนะ
ถ้าเป็นปลาแบบคะเลยอ่ะ
อ่า
มันก็ ถ้าไม่มีปลาใหญ่เลยก็จะได้ประมาณราวๆสัก10 โล
ครับ
7-8 โลต่อหนึ่งคืนนะครับ
อ๋อ โอเคครับพี่
แต่ถ้ามีปลาใหญ่รวมด้วยก็น่าจะได้ถึง20-30 โลแล้วแต่ครับ
ดูหน้าพี่ตูนใกล้ๆนะแล้วก็ดูแพ เรียบร้อยแล้วผมพาญาติไปดูแพด้านหลัง
ดูเลยครับ
นี่ครับ
น้องมานี่นุ่งเกงก่อนลูก
ก็พี่ตูนถ้าไปนอนเงี้ยมันไม่มีเครื่องปั่นใช่ป่ะก็คือมีอุปกรณ์หาปลาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ
ก็คือมัน
นอนตะเกียง
มีแสงสว่างแบตเตอรี่
อ๋อโอเค
คือใช้ไฟฟ้าอยู่ไฟแบตเตอรี่ครับ
อืม โอเคได้แล้วมีห้องน้ำด้วยนี่ให้ดูห้องน้ำด้วยเป็นอย่างนี้โอ้ไม่มันต้องดูพี่เดี๋ยวบางคนแบบอยากเห็นว่าจะชิงช่องยังไงบางคนแบบบางทีไปเรือแล้วไม่รู้ใช่ป่ะ
ครับครับก็นี่ทีแรก
บางทีอาจจะมีแบบแฟนขับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับรุ่นแรกๆก็ยังไม่มีห้องน้ำก็มาปรับปรุงเรื่อยๆครับ
อ่าพี่ตูน
เพราะว่า ไม่สะดวกเรื่องผู้หญิงมาด้วยครับเขาไม่กล้าเข้าห้องน้ำ
ใช่มันคือตรงนั้นแหละบางคนเขาเออใช่คือบางคนแบบผู้ชายไม่มีอะไรนะ
ครับ
อ่ะพี่ตูนอีกอย่างหนึ่ง บอกราคาได้ไหมเอาบอกราคาหน่อย ถ้าลำเล็กอย่างเงี้ยเท่าไหร่หลังที่พี่เรายืนกันอยู่เนี่ย
ก็ที่พี่คิดอยู่นะครับก็คือ24 ชั่วโมงลงเช้าขึ้นเช้า
อืม บอกเวลาด้วยอ่ะพี่เอาที่พี่แจกแจงเลย
อ่าฮะก็คือ จาก7 โมงเช้าขึ้น7 โมงเช้าอีกวันน่ะคือ24 ชั่วโมงคิดอยู่800ครับต่อหนึ่งคืนแต่ถ้า
7 โมงเช้า ไปถึง24 ชั่วโมงอ๋อ
ก็คือ
800เอง
ครับก็
กี่คน
ไม่จำกัดแล้วแต่ความสมัครใจว่าเขาจะมากี่คนแต่ส่วนใหญ่ทริปตกปลาจะ ไม่เกิน5-6 คนนะครับ
ประมาณนี้นะที่พี่ตูนบอกประมาณนะ
ครับแต่ถ้าแบบพวกที่เขามาพักผ่อนกินเที่ยวอะไรเงี้ย มาเป็น10ก็มาได้ครับ
อืม
ก็คือคนก็จะเยอะวุ่นวายมันตกปลาไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืมนะฟังไว้ก็เผื่อใครสนใจแพเมืองกาญใกล้ๆแล้วก็ราคาผมว่าไม่แพงนะ700-800กี่ร้อย800นะ
ครับ
800
แต่ถ้าลงเย็นเงี้ยแล้วขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยคืนเดียวอ่ะผมคิดอยู่600เพราะช่วงกลางคืนเนี่ยคือเป็นช่วงที่ได้ปลา
อ๋อ
คือปลา จะได้ดีกว่าจะช่วงกลางวันก็คือแบบเพลินๆเอาบรรยากาศได้
อืมก็คือ
มันก็ได้แต่คือไม่ดีเท่ากลางคืน
ถ้าขึ้นเช้าลงเช้านี่คือหมายถึง24 ชั่วโมงเต็มวันนี่คือราคาที่800 แต่สมมุติว่า
800ครับ
ขึ้นเย็น ออกอีกวันหนึ่งกี่โมงอะโดยประมาณออกเย็น
ก็
หรือว่า
ลงเย็นขึ้นเช้าไงครับบางคนเขา 8 โมงเช้าไม่เกิน8
อ๋อออกเย็นขึ้นเช้า
โมงเช้า
อ๋อก็กลับ
8 โมง9 โมงก็
ก็คืออย่างนี้ 600 600โอเคเนอะ
คือคิดแค่ 600 ครับ
ไม่แพงครับ
เฉพาะกลางคืน
โทรมาคุยกับพี่ตูนได้ครับผมให้ข้อมูลแล้วนะสำหรับคนที่ตามผมก็ดูข้อมูลครับอันนี้ผมจะลงช่องอันแน่หาปลากันแล้วกันนะก็ติดตามได้ครับเดี๋ยวยังมีทริปการเดินทางเรื่อยๆครับแล้วก็คงมีโอกาสได้มาเจอพี่ตูนแน่ๆเลย
ครับ
ขอบคุณครับพี่ตูน
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ